สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้นะครับก็อยู่กับช่องลูกอีสานสตูดิโอคือเก่าครับ อยู่ในป่านี่แหละ มื้อนี้พาอีแม่ออกมาเก็บเห็ดครับ
เจอเลยเหรอพี่น้อง
นี่มาเปิดคลิปครับ หม่องมีเห็ดคือเก่า นี่ครับ เห็ดหยังคือแม่
เห็ดเผิ้งสาด
เห็ดเผิ้งสาด เห็ดเผิ้งสาดครับผม มันนะ ดอกบักใหญ่นะครับ
ดอกงามนึงพี่น้อง
นี่แหละครับ
มันเฒ่าแล้ว
มันบ่ทันเฒ่าอยู่ กำลังอันนั้นเนาะ
พอดี
กำลังพอดีเลย นี่ครับ แหกแม่หมาน
โอ้ฮะ
อันนี้เป็นบริเวณนี่ครับนี่ โซนนี่แหละ มันเป็นโซนของเห็ดเผิ้งสาดเกิดครับ เกิดหลายแฮง นี่เพิ่งเข้ามาก็มาพ้อแหละครับ มากันสามคนครับมื้อนี้ ยายกินติดธุระครับ คาเลี้ยงงัว ก็เลยบ่ได้มานำ อุตส่าห์นัดหมายกันเรียบร้อยแล้ว เพิ่นผิดนัดครับ ครับ พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้ว โอ้ย ดอกบักงามหนึ่ง กำลังพอดีเนาะ
งาม งามแฮง
แก่น
พ้อค่ะ
พ้อเห็ดเผิ้งหวานครับ โอ้ย ดังปก
ขาเพิ่นแน่นๆ เลยค่ะ โอ้ย ไป อ่อนๆ บ่
กำลังงามเนาะ
คุณได้เห็นละโงกเหลือง
หึ เฮ้ย ตาดีจ้ะ เอ้า อีดีตัวละ ละโงกเหลือง
ถืกแดดพอดี
<laughs> แดด เออ แดดออกมาส่องใส่พอดี พอดี
พอดีเลย
อ่ะ เอาเลย
นี่
แม่น
นี่
ดอกเดียว แม่นเห็ดละโงกอยู่วะ
แม่น
ในดอกเดียวนี่นะ หมู่มันไปใส่อะ
นี่นะ นี่นะคนมาโอนเห็นแล้วบ่ นี่ โอ้ ขาออกยาวหนึ่ง เกือบล้ม
ขายาวไว้นี่ แมน
ค่อยได้อยู่เพิ่นเขียวเมื่อตะบ้าน
ใกล้เท่าเลยเอาจำผู้เก็บ
เถอยเนาะ เห็ดไตไก่บ่นะแม่ เน่าเลย
ไม่ใช่
ขอน
คนเขา
ที่เอวหัก
ใช่แล้วไม่เห็นใคร
เดียวหักด้วย
เก็บงาน ใส่ตัวไหน คนเก็บเอวเนาะ
ไม่แข็งแต่มา
นี่ตั้น
<laughs> อีตัน โมเมียนโมเมียนแม่นบ่
ไป ไป
โอ้ยหน้าดอกนึง
ก็บ่
บ่ เห็ดปวกดอกเดียว
เอาต้นดอก
โมเมียนนะ
ดอกหยาบจังงั้น โอ้ งามจังอ่ะมันกำลังเกิด โอ้ยอย่าดูโหด
เหยียบมันโหดเอาดอกมัน
หยาบนะ ไป ต่อ
โอ้โห
ดอกนี้ล่มตอนนั้นนี่
ใช่ฮะ
ปลูกข้างในพุ่น
เข้าอ่ะ
บอบ้านล่ม
โอ้ย ก็รีบบ้านก็เห็นอยู่
พี่แม่เรา สวยงามจริง
นี่ตั้นเลย
เป็นไง ดอกนี้สวยงามมากเลย
เออตั้นไม่ออกไงหรอกคนนะ ไม่อยากจะใส่ยน
ใช่ใช่
เกียบว่ะ เกียบนี่
งอดอกเดียว
โอ้ยมีตั้น เอาไปก่อน
เพื่อนดอกเดียวโอ้ยพวกดอกเดียวมา
งาม เสียงไม่ ไม่กัดขา ขึ้นไม่ถึง
<laughs>
ยังไม่ได้เห็นเลย
ไม่เห็นเลย ไม่ได้ ป่องตัวนี้
โอ้ย
เท่าเลย
เอาบักไง
ที่ไม่ดอกเดียว
โอ้ดอกใหญ่เนาะ
มันที่เท่าล่ะ
โพนมันบ่นี่
ดอกเดียว ไปทางไหน ยังตอนสูง ตามันถ่วม
มันเยอะเลยยังไม่ต้น
ตาหาสิถ่วม ไอ้บันฮะ เกียร์นึงไปแล้วกัน
เดี๋ยวนึงจะสาม
น้องนวลคน
ก็
โอ้ยเมื่อยพี่น้องเลย
ได้เวลาเลยนะครับ ได้เวลาสิกลับบ้านแล้วครับ ยังประมาณ2 ชั่วโมงครับมื้อนี้ เมื่อยแฮง ข้าวเช้าบ่ทันกิน
แล้วไงแล้ว
<laughs> นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ มันเห็ดกะ ถามว่าเกิดบ่มันก็เกิดอยู่ครับ แต่ว่าคนทั้งหลาย ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า พอมุมอยู่นะครับ มุ
แล้วแรงแล้วไง
มแรงอยู่ครับแล้วแรงแล้วง่ายอยู่ นี่แหละครับผม
มาและบ่ เห็นบ่
ถ้ามาคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับซอยกันคอมเมนต์นะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือกดติดตามให้กำลังใจ ยายแต่งนะครับในการทำคลิป
เมื่อยเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยมาหลายมาคู่มือหลายก็ บ่ไหวอะครับ
ไหว มันพูดไหว
มื้อนี้ก็ คือสิ
เอวก็ก้มบ่ลง
พอซ้ำนี่แหละครับ
เอวก็บ่ลงไปอย่าง
<laughs> มื้อนี้ก็คือสิพอซ้ำนี่แหละครับ ขอตัวกลับบ้านกันครับผมครับสวัสดีครับ
ไปเนาะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน สวัสดีค่ะ
ไปกลับบ้าน
มากลับบ้านเราดีกว่า